มื้อนี้ครัวแม่หงจะมาชวนพี่น้องเฮ็ดเมนูย่างไก่บ้าน พร้อมกับวิธีหมักให้รสแซ่บ สูตรนี้รับรองว่าไผได้ลองเฮ็ดกินจะติดใจแน่นอนจ้า โดยเฉพาะน้องเดีย บอกว่าสูตรนี้แซ่บอีหลี ถูกใจเพิ่นหลายจ้า บ่แล้วก็ตามแม่หงไปเบิ่งวิธีทำกันเลยจ้า สำหรับไก่บ้านที่เฮาจะนำมาย่าง เฮาก็จะเลือกเอาไก่ที่บ่แก่เกินไป เป็นไก่แม่สาวเด้อพี่น้อง มันจะได้บ่เหนียวบ่หยาบเนาะ เฮาจะนำไก่ไปแล่แยกชิ้นออก เฮาก็จะแล่แยกชิ้นสะโพกติดขาติดน่องแบบนี้ แล้วเฮาก็มาแล่บางๆ บางๆ เพื่อเวลาเฮาหมักเครื่องปรุงมันจะได้เข้าดี หลังจากที่เฮาแล่เสร็จแล้ว เฮาก็จะมาซอยตะไคร้ แม่หงก็จะใส่ตะไคร้ประมาณหนึ่งหัวก็พอเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วเฮาก็จะนำมาตำ ตำให้ละเอียด เฮาจะนำตะไคร้ลงตำซะก่อน ตามด้วยกระเทียม เฮาจะใส่ประมาณสี่กลีบก็พอ หากมีพริกไทยก็ใส่ได้เด้อพี่น้อง มื้อนี้แม่หงพริกไทยหมดเนาะ เฮาก็ตำตะไคร้กระเทียมแหลกแล้ว เฮาก็นำมาใส่ในชามไก่ แล้วก็จะปรุงรสด้วยรสดีประมาณ 1 ช้อน ตามด้วยผงนัวนิดหน่อย น้ำตาลทรายประมาณ 1 ช้อนชากว่าๆ แล้วเฮาก็จะใส่น้ำมันหอย น้ำมันหอยเฮาก็จะใส่ประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ซอสฝาเขียว 2 ช้อนโต๊ะ เสร็จแล้วเฮาก็จะใช้มือ ใส่ถุงมือพร้อมเด้อพี่น้อง ขยำขยำ ให้เครื่องปรุงมันเข้าในเนื้อไก่ ในชิ้นเนื้อไก่ดี หลังจากขยำไปได้สักพักหนึ่ง เฮาก็จะพักไว้ประมาณ 5 นาทีถึง 10 นาที หลังจากที่เฮาหมักไก่ไว้สักพักหนึ่งก็ครบเวลา ก่อนที่เฮาจะนำไปย่าง หรือไปอบ เฮาจะแยกไก่ที่เฮาหมักไว้ แยกออกเป็นสองส่วน ส่วนที่เหลือในชาม แม่หงก็จะนำพริกป่นโรยใส่ลงไป 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยข้าวคั่ว 1 ช้อนโต๊ะ หลังจากที่เราใส่พริกข้าวคั่ว เฮาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันดี ต่อไปเฮาก็นำไก่ทั้งสองส่วนนำมาเรียงใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน อีกฝั่งหนึ่งเฮาจะใส่แบบบ่ใส่พริก อีกฝั่งหนึ่งเฮาจะใส่ส่วนที่ใส่พริกเด้อพี่น้อง เฮาจะอบไปพร้อมๆ กันเลย เฮาก็จะตั้งเวลาประมาณ 180 วัตต์ ตั้งเวลา 20 นาที รอบแรก พอครบเวลา 20 นาที เฮาก็มาเบิ่ง ถ้าไก่ของเฮามันยังบ่เหลืองกรอบ เฮาก็กลับด้าน พอกลับด้านเสร็จ เฮาก็จะอบต่ออีกประมาณ 5 นาทีก็พอเด้อพี่น้อง ไก่ของเฮาก็จะเหลืองน่ากิน ไก่ย่างของเฮาเหลืองเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง สำหรับสูตรที่บ่ใส่พริกข้าวคั่วก็แซ่บอยู่แล้วเนาะพี่น้อง แล้วก็มาเพิ่มความแซ่บเข้าไปอีกด้วยพริกป่นแล้วก็ข้าวคั่ว บอกเลยว่าทั้งหอมทั้งเผ็ดทั้งนัวแซ่บอีหลีจ้ะ ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปต่อไป เมนูต่อไปเด้อพี่น้อง